พระภรรยาเจ้ากับตำแหน่งพระอัครมเหสี ในราชสำนักรัชกาลที่ 5 ใครคือเบอร์หนึ่ง สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรี ในช่วงต้นสมัยรัชกาลที่ 5 ได้เริ่มมีการนำเอาแบบอย่าง ที่จะสถาปนาพระอิสริยยศของพระอัครมเหสี หรือเทียบได้กับควีนในความหมายแบบตะวันตก เข้ามาใช้อย่างมีกฎเกณฑ์ แต่ได้ขนบของราชสำนักที่ยังยึดคติตามแบบโบราณยังคงมีอยู่ ทำให้เกิดความลักลั่น ในตำแหน่งพระอัครมเหสีว่าพระภรรยาเจ้าพระองค์ใด จะทรงเป็นเบอร์หนึ่ง พระภรรยาเจ้าในรัชกาลที่ 5 มีทั้งหมด 9 พระองค์ โดยพระภรรยาเจ้าที่มีตำแหน่งสูงที่สุดคือพระอัครมเหสีรองลงมาคือพระมเหสี พระราชเทวี และพระอัครชายาตามลำดับ รัชกาลที่ 5 ทรงรับพระองค์เจ้าทักษิณชา เป็นพระภรรยาเจ้าพระองค์แรกในรัชกาล โดยพระองค์เจ้าทักษิณชาเป็นราชธิดาในรัชกาลที่ 4 ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาจันทร์ ดังนั้นพระองค์เจ้าทักษิณชาจึงทรงเป็นพระภรรยาเจ้าชั้นลูกหลวง พระองค์แรกในรัชกาล หลังจากทรงมีพระประสูติการพระราชโอรส ในปี 2415 เพียงไม่กี่ชั่วโมง พระราชโอรสก็สิ้นพระชน นำความโศกเศร้ามาสู่พระองค์เจ้าทักษิณชาเป็นอย่างมาก ต่อมาจนถึงขั้นสูญเสียพระจริต ไม่สามารถรับราชการได้ จึงไม่อาจได้รับการสถาปนาพระอิสริยยศในตำแหน่งพระอัครมเหสีแต่อย่างใด ต่อมารัชกาลที่ 5 ทรงรับหม่อมเจ้าปิ๋วเป็นพระภรรยาเจ้า โดยพระองค์เป็นพระราชนัดดา ในรัชกาลที่ 3 เป็นพระธิดาในพระองค์เจ้าลดาวัลย์ ประสูติแต่หม่อมจีน ดังนั้นหม่อมเจ้าปิ๋วจึงทรงเป็นพระภรรยาเจ้าชั้นหลานหลวง พระองค์แรกในรัชกาล หม่อมเจ้าปิ๋วมีพระพี่นางน้องนางอีก2พระองค์ ซึ่งภายหลังรัชกาลที่ 5 ทรงรับเป็นพระภรรยาเจ้า ก็คือหม่อมเจ้าบัวและหม่อมเจ้าสาย หลังจากหม่อมเจ้าปิ๋วทรงมีพระประสูติการในปี 2416 รัชกาลที่ 5 จึงโปรดเกล้าสถาปนาหม่อมเจ้าปิ๋วเป็นพระอัครชายาเธอ หม่อมเจ้าสวภาคนารีรัตน์ แม้จะมีการคาดการณ์ว่า หม่อมเจ้าสวภาคนารีรัตน์อาจจะได้ขึ้นเป็นพระอัครมเหสีได้เป็นเบอร์หนึ่งแห่งราชสำนัก ด้วยการสนับสนุนจากทุนกระหม่อมแก้ว กรมพระยาสุดารัตนราชประยูรแต่เรื่องนั้นก็เป็นไปได้ยาก เนื่องจากหม่อมเจ้าสวภาคนารีรัตน์ทรงเป็นเพียงพระภรรยาเจ้าชั้นหลานหลวง นอกจากนี้หม่อมเจ้าบัวที่ถวายตัวในช่วงเวลาใกล้เคียงกันก็กำลังทรงพระครรภ์และทรงเป็นพระพี่นางมีพระชันษามากกว่า7 ปี ดังนั้นการที่พระน้องนางจะขึ้นดำรงพระอิสริยยศก่อนพระพี่นางนั้น ถือว่าเป็นสิ่งไม่สมควร หม่อมเจ้าบัวทรงมีพระประสูติการพระองค์เจ้า เยาวมานฤมล ในปี 2416 รัชกาลที่ 5 จึงโปรดเกล้าสถาปนาหม่อมเจ้าบัวเป็นพระอัครชายาเธอ หม่อมเจ้าอุบลรัตน์นารีนาค ซึ่งเป็นการสถาปนาในคราวเดียวกับหม่อมเจ้าสวภาคนารีรัตน์ส่วนหม่อมเจ้าสายถวายตัวหลังจากพระพี่นางหลายปี และต่อมารัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าสถาปนาเป็นพระอัครชายาเธอเช่นเดียวกัน ดังนี้พระภรรยาเจ้าชั้นหม่อมเจ้าหรือชั้นหลานหลวงเมื่อมีพระประสูติการพระราชโอรส จะดำรงพระอิสริยยศเมื่อแรกประสูติในชั้นพระองค์เจ้าแม้รัชกาลที่ 5 จะทรงโปรดเกล้าสถาปนาพระภรรยาเจ้าชั้นนี้ให้เป็นพระองค์เจ้าเพื่อให้พระราชโอรสที่จะประสูติในอนาคตดำรงพระอิสริยยศสมเด็จเจ้าฟ้าได้ก็ตาม แต่ก็เป็นเพียงสมเด็จเจ้าฟ้าชั้นโทเท่านั้น มีเพียงพระภรรยาเจ้าชั้นพระองค์เจ้าหรือชั้นลูกหลวงเท่านั้นที่จะเป็นผู้มีประสูติการพระราชโอรสที่ดำรงพระอิสริยยศสมเด็จเจ้าฟ้าชั้นเอกจึงจะได้เป็นผู้สืบราชสมบัติต่อไป หลังจากเจ้าทักษิณชาพระภรรยาเจ้าชั้นลูกหลวงไม่สามารถรับราชการได้นั้นรัชกาลที่ 5 จึงต้องทรงรับพระภรรยาเจ้าชั้นลูกหลวงเพิ่มเติมนั่นคือสี่พระนางโดยสี่พระนางเป็นพระราชธิดาในรัชกาลที่ 4 ประกอบด้วยพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ พระองค์เจ้าสว่างวัฒนา พระองค์เจ้าสวภาผ่องศรีโดยทั้งสามพระองค์ประสูติแต่เจ้าจอมมารดาเปี่ยม และพระองค์เจ้าสุขุมานมารสีประสูติแต่เจ้าจอมมารดาสำลีทั้งสี่พระองค์เจ้าถวายตัวในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน ในช่วงต้นรัชกาลที่ 4 ยังไม่มีตำแหน่งพระมเหสีดังเด่นชัด พระภรรยาเจ้าที่ทรงเป็นเบอร์หนึ่งจึงขึ้นอยู่กับปัจจัยสำคัญ2ประการด้วยกันคือความโปรดปรานของรัชกาลที่ 5 และพระชันษาของพระภรรยาเจ้า พระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ถือได้ว่ามีพระอำนาจเหนือกว่าพระภรรยาเจ้าพระองค์อื่นๆโดยมีพระชันษามากกว่าพระภรรยาเจ้าชั้นลูกหลวง ทางรัชกาลที่ 5 ก็โปรดปรานพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์อย่างยิ่ง ดังที่เจ้าจอมหม่อมราชวงศ์สดับบันทึกว่าเพราะเหตุที่สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทาพระองค์นี้เป็นพระมเหสีใหญ่ แล้วทรงพระกรุณาเป็นพิเศษกว่าทุกพระองค์ ดังนั้นพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์จึงเป็นพระภรรยาเจ้าเบอร์หนึ่งในช่วงเวลานั้น และนอกจากนี้หากสังเกตจากสร้อยพระนามของสมเด็จเจ้าฟ้ากันนาภรณ์เพชรรัตน์โสภาคทัศนิยลักษณ์ อัครวรราชกุมารี พระราชธิดาในพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์แล้วนั้น อัครวรราชกุมารี อันมีนัยยะว่าทรงเป็นพระราชธิดาในพระอัครมเหสีแต่อย่างไรก็ตามหลังจากพระองค์เจ้าสว่างวัฒนาทรงมีพระประสูติการ สมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตพระราชโอรสชั้นสมเด็จเจ้าฟ้าชั้นเอกพระองค์แรกในรัชกาลที่ 5 จึงโปรดเกล้า สถาปนาพระองค์เจ้าสว่างวัฒนาเป็นพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระราชเทวีในปี 2421 ดังนั้นเบอร์หนึ่งจึงตกเป็นของพระนางเจ้าสว่างวัฒนาในฐานะที่ทรงเป็นพระราชเทวีและเป็นพระราชมารดาของว่าที่กษัตริย์ในอนาคต ขณะที่พระภรรยาเจ้าชั้นลูกหลวงอีก3พระองค์ดำรงพระอิสริยยศเป็นพระนางเธอพระองค์เจ้าซึ่งพระยศต่ำกว่าพระนางเจ้าสว่างวัฒนา แต่พระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ยังคงเป็นเบอร์หนึ่งเสมือนมีพระอำนาจเหนือพระภรรยาเจ้าพระองค์อื่นๆเช่นเดิม ครั้นพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ทรงพระครรภ์อีกครั้งรัชกาลที่ 5 ก็ทรงหวังว่าจะทรงมีพระประสูติการพระราชโอรสซึ่งอาจจะทรงตั้งพระทัยยกพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์เป็นพระอัครมเหสีที่มีพระอิสริยยศสูงที่สุดในบรรดาพระภรรยาเจ้าทั้งปวง กระทั่งเกิดโศกนาฏกรรมขึ้น ในปี 2423 พระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์สิ้นพระชนม์สร้างความโศกเศร้าแก่รัชกาลที่ 5 เป็นอย่างยิ่ง พระองค์จึงโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นเป็น สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวี จึงอาจนับเป็นตำแหน่งพระอัครมเหสีพระองค์แรกในรัชกาลที่ 5 หลังเหตุการณ์ รัชกาลที่ 5 จึงโปรดเกล้าสถาปนาพระนางเจ้าสว่างวัฒนา เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระราชเทวี และได้รับการสถาปนาอีกครั้งเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวี สถิตในที่พระอัครมเหสี ดังนั้นจึงทรงเป็นพระภรรยาเจ้า ที่ทรงอิสริยยศสูงที่สุดเป็นเบอร์หนึ่งอย่างชัดเจนมากขึ้น ซึ่งการที่รัชกาลที่ 5 ทรงสถาปนาพระอิสริยยศในครั้งนี้นับเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการสถาปนาเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตให้ทรงเป็นรัชทายาท ส่วนพระภรรยาเจ้าอีกสองพระองค์ รัชกาลที่ 5 ได้โปรดเกล้าสถาปนาพระองค์เจ้าสวภาผ่องศรีเป็นพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีพระราชเทวี ส่วนพระองค์เจ้าสุขุมานมารสีก็ได้รับสถาปนาเป็นพระนางเจ้าสุขุมานมารสีพระราชเทวี เลื่อนจากพระนางเธอเป็นพระนางเจ้าพระราชเทวีเช่นเดียวกัน ต่อมาในปี 2424 พระนางเจ้าสวภาผ่องศรีทรงมีพระประสูติการ นั่นคือสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธรัชกาลที่ 6 ซึ่งเป็นพระราชโอรสชั้นสมเด็จเจ้าฟ้าชั้นเอกพระองค์ที่สอง ทำให้พระฐานะของพระองค์สูงยิ่งขึ้น ในเวลาต่อมารัชกาลที่ 5 จึงโปรดเกล้า สถาปนาพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีเป็นพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีพระวรราชเทวี เป็นพระภรรยาเจ้าลำดับที่สองรองพระนางเจ้าสว่างวัฒนา นับตั้งแต่ช่วงปี 2423 เป็นต้นมา สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งในบรรดาพระภรรยาเจ้าทั้งปวง โดยเฉพาะหลังจากการสถาปนาเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต เป็นสยามกุฎราชกุมาร ในปี 2430 ด้วยแล้ว พระองค์ซึ่งทรงเป็นพระราชมารดาของสยามกุฎราชกุมารว่าที่กษัตริย์ในอนาคต ความชัดเจนในฐานะเบอร์หนึ่งจึงมีค่าอย่างมั่นคง และชัดเจน สะท้อนได้จากการที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเสมือนควีน ทรงดำรงฐานะประมุขฝ่ายใน ทรงดูแลบริหารราชสำนักฝ่ายใน และเสด็จออกรับพระราชอาคันตุกะต่างประเทศ ร่วมกับรัชกาลที่ 5 แต่อย่างไรก็ตาม หลังจากเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสวรรคต ในปี 2438 และรัชกาลที่ 5 โปรดเกล้า สถาปนาเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธเป็นสยามกุฎราชกุมาร พร้อมทั้งสถาปนาพระนางเจ้าสวภาผ่องศรี เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีพระอัครราชเทวี ความลักลั่นขึ้น หากถือตามแบบโบราณหรือตามแบบสากล ตำแหน่งสยามกุฎราชกุมารย่อมตกแก่สมเด็จเจ้าฟ้าสมมุติวงศ์วโรไทย พระราชโอรสพระองค์ที่สอง ในสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา แต่รัชกาลที่ 5 ทรงกำหนดไว้ว่า บรรดาพระราชโอรสที่ประสูติแต่พระภรรยาเจ้า ที่เป็นพระราชธิดาในรัชกาลที่ 4 จะมีพระเกียรติยศเสมอกัน ความหลั่นลดนั้นให้เป็นไปตามลำดับพระชันษา ดังที่รัชกาลที่ 5 ทรงมีพระราชดำรัสว่า ลูกแม่กลางกับลูกแม่เล็กให้นึกว่าเหมือนแม่เดียวกันเรียงพี่เรียงน้องในการสืบสันตติวงศ์แม่กลางหมายถึงสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา และแม่เล็กหมายถึงสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรี ดังนั้นเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธซึ่งมีพระชันษารองจากเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตจึงได้รับการสถาปนาเป็นสยามกุฎราชกุมาร ความลักลั่นในตำแหน่งพระอัครมเหสี ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าพระองค์ใดทรงเป็นเบอร์หนึ่งกันแน่ แม้พระอิสริยยศ พระอัครราชเทวี จะเป็นรองพระบรมราชเทวี แต่ด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรี ทรงเป็นพระราชมารดามกุฎราชกุมาร ดังนั้นเบอร์หนึ่งจึงต้องตกเป็นของพระองค์ ความลักลั่นที่เกิดขึ้นนั้นอย่างสะท้อนให้กับ การตามเสด็จรัชกาลที่ 5 พระภรรยาเจ้าทั้งสองพระองค์ทรงเกี่ยงให้อีกพระองค์เสด็จนำก่อน จนกระทั่งรัชกาลที่ 5 ทรงตัดสินให้ สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาเสด็จนำหน้า อาจเป็นเพราะทรงเห็นว่าในช่วงเวลานั้นทั้งสองพระองค์มีพระสถานะเท่าเทียมกัน จึงให้ลำดับตามพระชนมายุซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรี มีพระชนมายุน้อยกว่า และทั้งนี้เสมือนว่า สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาจะทรงยอม และยกให้สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีมีพระฐานะสูงกว่า เพราะในช่วงเวลาที่ทรงตกนั้นคือช่วงเวลาหลังจากการสวรรคตของเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต และเป็นช่วงเวลาที่สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีกำลังขึ้นสะท้อนให้เห็นจากพระดำรัสที่เคยตรัสกับหม่อมเจ้า อัปปภัสราภาไว้ว่า เมื่อเวลาฉันมีบุญล้วนแต่มาห้อมล้อมฉันทั้งนั้นแหละ เวลามีงานมีการอะไรฉันก็ช่วยเต็มที่ไม่ขัด แต่พอฉันตกก็หัน ไปเข้าตามผู้ที่มีบุญต่อไป ถึงปี 2440 ความชัดเจน ในตำแหน่งพระอัครมเหสีก็เป็นที่ปรากฏชัดเจน เมื่อรัชกาลที่ 5 จะเสด็จประพาสยุโรป ทรงแต่งตั้งสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ จึงโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถ เป็นตำแหน่งพระภรรยาเจ้าที่ทรงตั้งขึ้นใหม่ และเธอเป็นตำแหน่งพระอัครมเหสีที่มีลำดับพระอิสริยยศสูงที่สุด ดังนั้นพระฐานะ ของสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา จึงทรงลดลงมาเป็นเบอร์สองในที่สุด ขณะที่ตำแหน่งพระภรรยาเจ้าพระองค์อื่นไม่ได้เกิดความลักลั่นแต่อย่างใด พระนางเจ้าสุขุมามาลสีพระราชเทวี ทรงเป็นพระภรรยาเจ้าที่มีพระอิสริยยศรองลงมา ถัดมาก็เป็นพระอัครชายาเธอ และท้ายที่สุดคือเจ้าดารารัศมี ซึ่งรัชกาลที่ 5 โปรดเกล้าสถาปนาเป็นพระราชชายาในช่วงปลายรัชกาล ดังนั้นพระภรรยาเจ้าในรัชกาลที่ 5 ก็มีทั้งหมด 9 พระองค์ดังนี้ค่ะ 1. นางเจ้าสวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถ 2. สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวี 3. สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวี 4. พระนางเจ้าสุขุมามารสีพระราชเทวี 5. พระอัครชายาเธอพระองค์เจ้าสวภาคนารีรัตน์ 6. พระอัครชายาเธอพระองค์เจ้าอุบลรัตนนารีนาค 7. พระอัครชายาเธอพระองค์เจ้าสายสวรีภิรมย์ 8. พระราชชายาเจ้าดารารัศมี และ 9 พระองค์เจ้าทักษิณชาเป็นพระภรรยาเจ้า ที่ไม่ได้รับการสถาปนา ดังนั้น หลังจากปี 2440 เป็นต้นมา ความลักลั่นก็ไม่ปรากฏอีกครั้ง สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถทรงเป็นพระภรรยาเจ้าเบอร์หนึ่งตลอดมาจนสิ้นรัชกาล พระอิสริยยศบรมราชินีนาถเทียบได้กับควีนตามธรรมเนียมของตะวันตกอย่างแท้จริง ถือเป็นตำแหน่งพระอิสริยยศสูงที่สุด ในบรรดาพระภริยาเจ้าทั้งปวง